มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ อ่าวันนี้มาพบกับอุสตาซะนะคะกับวิชาภาษาอาหรับนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สองนะคะ
สอง
อ่าทีนี้
โรงเรียนบัยตุลอุลามานำเสนอโดยครูราฮิมะเบอราเฮงอุสตาซะห์
นักเรียนเห็น point chart ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
กับวิชาอาหรับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง
อ่านะคะ ค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าวันนี้อุสตาซจะนำเสนอเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน
แล้วทำไมเมื่อวานครูไม่สอนนะคะ
เมื่อวานใช่ไหมคะ เมื่อวานชนกับครูฟาใช่ไหมคะ ภาษาไทย นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องต่อนะคะ อ่า สังเกตไหมว่ามีใครเอ่ย ผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
ผู้ชายกับผู้ชาย
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายกี่คนคะนักเรียนเป็นผู้ชายกี่คน
สองคน
สองคน
สองคนใช่ไหมคะ เป็นผู้ชายสองคน ชื่อว่าอะไรคะนักเรียน
ชื่อว่า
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 ชื่อว่ายูอะไรคะ
ดู
ยูซอฟแล้วก็วาซอดีก่อนนะคะ
ยูซอฟ
วาซอดีกีนะคะ ยูซอฟและเพื่อนนะคะ ซอดีกีนี่แปลว่าเพื่อนนะคะ ยูซอฟและเพื่อน ทีนี้เขากำลังจะไปไหนเอ่ย อ่าดูซิว่าเขากำลังจะไปไหน
ตอบ
เขากำลังทำอะไรอยู่
โรงเรียน
เรียน
ว่าไงคะ เขากำลังทำอะไรอยู่คะ
เขาคุยกัน
เข้าห้องเรียน
อ่าเขากำลัง เขากำลังจะไปไหนคะ
ไปเรียน
คุย
อ่าใช่ค่ะ สังเกตตรงไหนว่าเขาจะไปเรียนคะ
เพราะว่าเขาถือกระเป๋าอยู่ข้าง
อ่าเพราะว่าเขาถือกระเป๋าใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ อ่า เพราะว่าเขากำลังถือกระเป๋าใช่ไหมคะ ระหว่างไปโรงเรียนเขาก็ทำอะไรคะ เจออะไรเอ่ย
เขาคุย เขาเดินไป
คุยกับใครคะคุยกับเพื่อนใช่ไหมคะ ซอดีกีแปลว่าเพื่อนนะคะ ยูซอฟและซอดีกี ยูซอฟและเพื่อนนะคะ ระหว่างที่เขาจะไปเรียนไปโรงเรียนใช่ไหมคะ เราเขาก็ได้เจอเพื่อนใช่ไหมคะ เขาก็กำลังอะไรคะ ระหว่างที่จะไปโรงเรียน สนทนาใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เขาสนทนาเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อ่าเขาสนทนาเรื่องอะไร อ่านะคะ อ่ายูซอฟนะคะ ยูซอฟ ยูซอฟบอกว่า อ่า ยูซอฟ ยูซอฟกับใครคะ เพื่อนคนนั้นชื่ออะไรคะ เพื่อนคนนี้ อ่า เพื่อนอีกคนนึงชื่ออะไรเอ่ย ยะกุบนะคะ เพื่อนคนนี้ชื่อยะกุบนะคะ ยูซอฟกับยะกุบนะคะ อ่า ทีนี้ยูซอฟไปทักยะกุบก่อนใช่ไหมคะ ยูซอฟบอกว่า อัสสลามุอะลัยกุมนะคะ ยูซอฟ นะคะ ยะกุบก็บอกว่า วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อ่า
อะไร
นะคะ ยูซอฟนะคะ ยูซอฟก็บอกต่อนะคะ ยูซอฟ ยูซอฟบอกว่า อานายูซอฟ ฮ่า เขาบอกว่าอะไรคะ อานายูซอฟ แสดงว่าฉันชื่อยูซอฟใช่ไหมคะ อ่าทีนี้เขาบอกว่าอะไรคะ ما اسمك
เธอชื่ออะไร
อะไรเอ่ย เธอชื่ออะไรเก่งมากค่ะ ما اسمك เธอชื่ออะไรนะคะต่อไปยากุบก็ถามต่อนะคะยากุบก็ตอบว่า اسمي ยากุบอ่ะ
ฉันชื่อ ชื่ออยากอยาก
ถ้าฉันชื่อยากุบนะคะ اسمي ยากุบนะคะ اسمي ยากุบอ่าฉันชื่อยากุบนะคะอ่าทีนี้ยูซุฟถามต่ออีกอะไรคะ
ไก่ฟ้า ไข่ไก่ฟ้า
อ่ายูซุฟถามอะไรคะยูซุฟถามยูซุฟถามว่า
ไปไหน
كيف حالكยูซุฟถามอะไรคะอ่าลองแปลเป็นภาษาไทยสิคะว่ายูซุฟถามอะไร
เธอสบายดีไหม
เธอสบายดีไหม
สบายไหม
เก่งมากค่ะเธอสบายดีไหม كيف حالك นะคะเธอสบายดีไหมนะคะทีนี้ยากุบนะคะยากุบตอบว่ายังไงคะ
อัลฮัมดุลิลลาห์
อัลฮัมดุลิลลาห์
อ่า الحمد لله بخير นะคะหรือที่เราตอบก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
อัลลอฮุ
الحمد لله أنا بخير ก็ได้เหมือนกันนะคะหรือเราจะตอบว่า أنا بخير الحمد لله ก็ได้นะคะเราจะวางในตำแหน่งตรงไหนก็ได้นะคะโอเคนะคะต่อไปยูซุฟถามอีกแล้วยูซุฟนี่ช่างสงสัยจังเลยยูซุฟถามอีกแล้วอ่ายูซุฟบอกว่า إلى أين تذهب ฮะยูซุฟถามยากุบ
เธอกำลังจะไปไหน
เก่งมากค่ะ إلى أين تذهب เธอกำลังจะไปไหนอ่าทีนี้ยากุบก็บอกว่ายังไงคะ أذهب إلى المدرسة ฮะ
ไปโรงเรีย
แปลว่าอะไรคะอ่าฉันกำลังจะไปไหน
น ฉันจะไปโรงเรียน
ฉันจะไปโรง
โรงเรียน
เรียนนะคะฉันจะไปโรงเรียนโอ้เก่งมากเลยผมให้ตัวเองอ่าเพราะว่าเพราะอะไรคะเพราะนักเรียนที่เพราะถ้านักเรียนตอบได้แสดงว่าอันนี้เป็นคำที่อุตสาหถามทุกวันใช่ไหมคะถามอยู่ทุกวันใช่ไหมคะอ่านักเรียนก็สามารถจำได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แถมอุตสาห สั่งให้เขียนด้วย
อ่าสังเกตที่อุสตาซขีดเส้นใต้นะคะขีดเส้นใต้สีแดงๆนะคะคำว่าอานาแปลว่าอะไรคะอานา
ฉัน
อ่าอานาแปลว่าฉันนะคะ
ฉัน
อานาแปลว่าฉันอานายูซุฟอานาใจดาไออานายาดาอานาซุลฟาอานาอารยาอานาอัลฮัมอานาฟาเดียอานาไมซาราอานาอิฮซานอานา ฮาวารี أنا อัฟฮัม
พร้อมแล้วค่ะ
อ่า أنا อ่านั
มี
อ่า أنا อาดิฟ أنا นาอิฟา أنا ตะวันรัศมี أنا อิลฮัมอ่าคำว่า أنا นะคะอ่านะคะคือชื่อฉันนะคะ أنا แปลว่าฉันนะคะ أنا นะคะ أنا أستاذة อ่าแปลว่าฉันชื่ออุสตาซะนะคะอ่า
ค่ะ
ما اسمك ما اسمك สีแดงๆตรงนี้ที่อุสตาซะขีดเส้นใต้ ما اسمك
เธอสบายดีไหม
ไม่ใช่ ما اسمك
เธอชื่ออะไร
เธอชื่ออะไร เก่งมากค่ะ เธอชื่ออะไร ما اسمك เธอชื่ออะไร ما اسمك เธอสามารถถามเพื่อนได้นะคะ ยาดาจะถามเพื่อนนะคะ ما اسمك อ่านะคะซุลฟายีเดงจะถามเพื่อน ما اسمك อ่าทีนี้เราไปเจอเพื่อนใช่ไหมคะ ที่เราไม่รู้จัก เราก็ถามว่า ما اسمك อ่าเขาจะตอบว่า أنا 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 อะไร أنا
อนาคุลฟา
อ่านะคะ أنا ซุลฟานะคะ ما اسمك เขาก็จะตอบว่า أنا ยะกุบ أنا ซุลฟา أنا ยาดานะคะอ๋อโอเคไหม ทีนี้ <coughs> อ่าคำว่า اسمي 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 แปลว่า
ฉัน ฉัน
ฉันชื่อใช่ไหมคะ اسمي แปลว่าฉันชื่อนะคะ اسمي แปลว่าฉันชื่ออ่าต่อไปคำว่า كيف حالك
คุณสบายดีไหม
เก่งมากค่ะ
ใช่เธอสบายดีไหม
เธอสบายดีไหม ใช่ไหมคะอ่าต่อไป الحمد لله بخير ฉัน
ฉันสบาย
สบายดีนะคะอ่าสังเกตที่อุสตาซขีดเส้นใต้
ดี
أين تذهب
ไอนาสเฮบู
อ่าเธอจะไปไหนนะคะ
เธอจะไปไหน
เธอจะไปไหนนะคะอ่า أذهب แปลว่า ฉันจะไปจุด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 
ฉัน ฉัน
ฉันจะไป إلى เซเว่น
จะไป โรงเรียน
ฉันจะไป إلى บิ๊กซีฉันจะไป إلى بحر จะไปทะเล
ฉัน จะไปอีลา
อ่านะคะ ฉันจะไป إلى السوق นะคะอ่านะคะคำว่า
ฉันจะไปอีลากระ
أذهب إلى จุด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 นักเรียนก็ใส่ไปเลย أذهب إلى เซเว่น أذهب إلى السوق อ่า سوق แปลว่าตลาดนะคะนักเรียน إلى السوق นะคะ أذهب إلى السوق ฉันจะไปตลาด أذهب إلى مدرسة ฉันจะไปโรงเรียน أذهب إلى บิ๊กซีฉันจะไป
บิ๊กซี
อ่าบิ๊กซี أذهب إلى ไปไหนต่อ
หาดใหญ่
อ่านั่นคือเขาใส่คำว่าأذهب إلى หาดใหญ่ أذهب إلى Bangkok ที่ไหนคะ Bangkok
บางเออคือ
ที่ไหนเอ่ยกรุงเทพนะคะ
กรุงเทพ
أذهب إلى เชียงราย أذهب إلى เชียงใหม่ أذهب إلى إلى ไหนยะลาอ่า
หัว
أذهب إلى البحر
หัวหิน
อ่า بحر นี่แปลว่าอะไรคะ بحر ทะ
บารีก็แปลว่า
ทะทะ
พระ
ทะทะลอเอ
วัด
วัด
เลทะทะอ่าทะเลนะคะأذهب
ทะเล
إلى البحر นะคะฉันจะไปทะเลนะคะอ่ะทีนี้อุสตาซก็มีกิจกรรมให้กับนักเรียนนะคะอ่ะกิจกรรมวันนี้นะคะอ่าให้นักเรียนจดคำศัพท์นะคะจดคำศัพท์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 นะคะจดคำศัพท์นะคะ
ต้องให้เหมือนอุสตาซาเลยใช่ไหมคะ
คำศัพท์น่ารู้
คำศัพท์น่ารู้นะคะอ่านะคะ
คำศัพท์น่ารู้
วันนี้หนูอยากเขียนหนูพร้อมเลย
อ่านักเรียนจดได้เลยค่ะคำศัพท์น่ารู้นะคะ
หนูเตรียมพร้อมทั้งยางลบทั้งกบเหลาดินสอแล้วก็นี่ด้วยอืมเขียนค่ะ
อ่าจดได้เลยค่ะอ่านะคะ
หนูพร้อมที่จะเขียนเลยวันนี้คำศัพท์เลย
อันนี้ ฉันจะไปโรงเรียนนะคะข้อที่หนึ่งฉันชื่อเธอชื่ออะไรเธอข้อที่หนึ่งอาณาแปลว่าฉันนะคะ
ฉัน
ข้อที่สองมัสมุกะเธอชื่ออะไรข้อที่สามอิสมีฉันชื่อนะคะไกฟะฮาลุกะเธอสบายดีไหมนะคะอ่าไอนาตาซฮาบูเธอจะไปไหนอัซฮาบูอิลามัดรอซะฉันจะไปโรงเรียนอาจจะได้เลยค่ะ
เธอ เขียนมุตตาได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเราอุตสาหะได้เลยอาทิตย์หน้าเราจะได้เจอกันแล้วใช่ไหมคะ
ฮะเย้
ใช่ค่ะแต่ว่าครึ่งวันนะคะเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูประจำชั้นจะแจ้งอีกทีนะคะโอเคนะคะดีใจไหมดีใจไหมจะได้มาโรงเรียน
แล้วหนูขอ ดีใจหนูจะขีดเส้นก่อนนะคะเพราะว่า
ได้ค่ะ
หนูเขียนทางขวามือพวกครูบอกเราภาษาอาหรับจะเขียนทางขวา
ใช่ค่ะกี่ข้อเอ่ยเดี๋ยวต้องใส่ให้
สามหกข้อ
หกข้อใช่ไหม
หก
หนูว่าแล้วว่ามันต้องเป็นหก หนึ่ง อาน่าแปลว่าฉัน
อาน่าแปลว่าอะไรคะอาน่าแปลว่าฉันนะคะ
คำว่าอาน่าเนี่ย หนูเคยจดแล้วนะคะคำว่าอาน่า
จริงเหรออ่ะจดบ่อยๆนี่จะได้จำไหมคะ จำดีกว่าจดใช่ไหม
หนู หนูจะอ่านตลอดทุกครั้ง
อ่ะจำดีกว่าจด ถ้าจำไม่หมด ยังไงคะ
ก็จดนะ
จดดีกว่าจำนะคะ โอเคนักเรียนมีอะไรอยากจะถามบ้างไหมคะ
ไม่มี
อ่าไม่มีนักเรียนก็ลอกได้เลยนะคะ
ไม่มีค่ะ